คุณชอบมีเซ็กส์ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนชอบ แต่คุณรู้ไหมว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ชอบทำอะไรกันบ้างในเรื่องนี้ สวัสดีครับ ผมแพทย์หญิงชลธิชา วรนันท์ จากคลินิกสุขภาพชายวัยทอง ผมเป็นหมอด้านระบบทางเดินปัสสาวะ และสุขภาพเพศชายมากกว่า สิบห้า ปีแล้ว วันนี้ผมจะมาเปิดเผยผลการวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศ สิบ อันดับแรกที่คนอเมริกันชอบทำกัน โดยเฉพาะอันดับที่ เก้า และ สิบ รับรองว่าจะทำให้คุณแปลกใจแน่นอน ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องอันดับต่างๆ ผมอยากจะบอกก่อนว่าข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน การวิจัยชิ้นนี้ทำโดยนักวิจัยที่สำรวจคนอเมริกันมากกว่า สอง ศูนย์ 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 คน ประกอบด้วยผู้ชาย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนและผู้หญิงประมาณ หนึ่งพัน กว่าคน จากทั่วสหรัฐอเมริกา พวกเขาตอบแบบสอบถามออนไลน์อย่างเป็นความลับ โดยบริษัทที่ทำการสำรวจ พยายามหาคนที่สะท้อนประชากรของสหรัฐ ตามอายุ เพศ เชื้อชาติ และอื่นๆ คนเหล่านี้ถูกถามคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศของพวกเขา สิ่งที่พวกเขาพบว่าน่าดึงดูด รวมถึงสถานะความสัมพันธ์ของพวกเขา และในที่สุดการสำรวจนี้ก็ให้ภาพรวมว่าคนอเมริกันกำลังทำอะไรและสนใจอะไรบ้าง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตอบแบบสอบถามนี้เป็นคนรักต่างเพศ ดังนั้นผลลัพธ์เหล่านี้อาจจะไม่ใช่กับทุกคนก็ได้ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า กิจกรรม สิบ อันดับแรกที่คนอเมริกันชอบทำ อันดับหนึ่งก็ไม่แปลกใจเลยครับ นั่นคือการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด นี่เป็นกิจกรรมที่พบบ่อยที่สุด มีผู้ชาย แปดสิบแปด ห้า เปอร์เซ็นต์ และผู้หญิง เก้าสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าเคยมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดและทำเป็นประจำ หากมีคู่ครองจากมุมมองทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะแล้ว สิ่งนี้สมเหตุสมผลมาก เพราะการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด เป็นรูปแบบการแสดงออกทางเพศที่เป็นธรรมชาติ และตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับคู่รักต่างเพศ อันดับสอง การช่วยตัวเอง มีผู้ชายและผู้หญิงกว่า แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ รายงานว่าเคยช่วยตัวเองในชีวิตของพวกเขา และในเดือนที่ผ่านมา มีผู้ชาย หกสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ และผู้หญิง สี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยตัวเอง การช่วยตัวเองนี่เป็นเรื่องที่ทำให้คนหลายคนรู้สึกไม่สบายใจ ผมก็ได้พูดถึงหัวข้อนี้อย่างกว้างขวางในการทำงานของผม เพราะคนไข้มักจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับความถี่และความปกติ จากมุมมองทางการแพทย์แล้ว การช่วยตัวเองเป็นพฤติกรรมทางเพศที่ปกติ และมีสุขภาพดี งานวิจัยที่เผยแพร่ใน Journal of Sexual Medicine แสดงให้เห็นว่าการช่วยตัวเองเป็นประจำจริงๆ สามารถปรับปรุงสุขภาพต่อมลูกหมากในผู้ชาย ลดความเครียด และช่วยรักษาการทำงานทางเพศ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แน่นอนว่าบ่อยแค่ไหนถึงจะเหมาะสม แต่ตราบใดที่มันไม่รบกวนชีวิตประจำวันของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ หรือทำให้เกิดอันตรายทางร่างกาย มันก็มีสุขภาพดีอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับการช่วยตัวเอง หลายคนกำลังมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเพศคนเดียว เพื่อความสุขและบรรเทาความเครียด มันยังเป็นวิธีสำคัญสำหรับผู้คนในการเข้าใจร่างกายของตัวเอง และสิ่งที่นำความสุขมาให้พวกเขาด้วย อันดับ สาม เซ็กส์ช่องปาก การให้และรับเซ็กส์ช่องปากเป็นเรื่องปกติมาก โดยมีผู้ชายและผู้หญิงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายงานว่าพวกเขาเคยมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ ผมได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับความปลอดภัย และใช่ครับ คุณยังสามารถติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์จากเซ็กส์ช่องปากได้ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนองใน คลามิเดีย ซิฟิลิส เริม และ เอช พี วี ล้วนสามารถแพร่เชื้อผ่านการสัมผัสทางช่องปากได้ ดังนั้น หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของคู่ของคุณ หรือพวกเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับของคุณ คุณสามารถใช้ถุงยางอนามัยหรือ Dental Dam เสมอเพื่อช่วยปกป้องตัวเองจากการแพร่เชื้อใดๆ จากการสัมผัสระหว่างอวัยวะเพศกับช่องปาก สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับการตรวจและสุขภาพทางเพศ ก่อนที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเพศใดๆ ผมขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จากประสบการณ์ สิบห้า ปีในการรักษาผู้ป่วย ผมเห็นหลายกรณีที่คนมาปรึกษาเรื่องโรคติดต่อทางเพศที่ได้จากเซ็กส์ช่องปาก หลายคนคิดว่ามันปลอดภัยกว่า แต่จริงๆ แล้วความเสี่ยงก็ยังมีอยู่มาก โดยเฉพาะในวัยที่อาวุโสแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันอาจไม่แข็งแรงเท่าเดิม ดังนั้นการป้องกันจึงสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ อันดับ สี่ อีกหัวข้อที่ร้อนแรงมากคือ การดูวิดีโอที่มีเนื้อหาทางเพศ หรือหนังโป๊ มีผู้ชาย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยยอมรับว่าดูหนังโป๊อีกครั้ง หนังโป๊เป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันมาก และผมพูดถึงมันบ่อยๆ กับคนไข้ของผม เพราะมันสามารถส่งผลกระทบต่อความคาดหวังและการแสดงทางเพศ จากมุมมองทางคลินิกแล้ว การใช้หนังโป๊เป็นครั้งคราว ไม่จำเป็นต้องเป็นอันตราย แต่การใช้มากเกินไป สามารถนำไปสู่ความคาดหวังที่ไม่สมจริง ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแสดง และในบางกรณี ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ โดยเฉพาะในหมู่ผู้ชายที่อายุน้อยกว่า การศึกษาแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่บริโภคหนังโป๊จำนวนมาก อาจมีความไวลดลง และต้องการการกระตุ้นที่รุนแรงมากขึ้น เพื่อให้เกิดความตื่นเต้น กุญแจสำคัญคือความพอประมาณ และความเข้าใจว่าหนังโป๊ไม่ใช่การแสดงความสัมพันธ์ทางเพศที่แท้จริง ซึ่งต้องการการสื่อสาร ความอดทน และความสุขร่วมกันมากกว่าการแสดง ให้ผมบอกอะไรตามตรงนะครับ ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา ผมเห็นผู้ชายวัยกลางคน และวัยทองมากขึ้นเรื่อยๆ ที่มาปรึกษาปัญหาเรื่องการแข็งตัวที่ลดลง และเมื่อสอบถามประวัติอย่างละเอียด พบว่าหลายคนดูหนังโป๊บ่อยมาก บางคนวันละหลายชั่วโมง นี่เป็นปัญหาที่คนไทยเราอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกัน แต่มันมีผลกระทบจริงๆ นะครับ คุณลุงคุณป้า อันดับ ห้า การสวมชุดชั้นในหรือชุดนอน เซ็กซี่ให้คู่ของคุณ ตอนนี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นที่นิยมมากขึ้นในหมู่ผู้หญิง ผู้หญิง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าทำแบบนี้ อย่างไรก็ตาม ผู้ชาย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกชุดชั้นในของพวกเขา โดยเฉพาะสำหรับคู่ของพวกเขา ผมคิดว่าสิ่งนี้ยอดเยี่ยมมาก ใช่ไหมครับ มันเป็นวิธีที่ง่ายมากในการสร้างความคาดหวัง แสดงความพยายามในความสัมพันธ์ และเพิ่มความแปลกใหม่ หากเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำอยู่แล้ว จากมุมมองทางจิตวิทยา การทำความพยายามเกี่ยวกับรูปลักษณ์สำหรับคู่ของคุณ สามารถเพิ่มความมั่นใจ และช่วยรักษาความสนใจทางเพศ ในความสัมพันธ์ระยะยาว มันเกี่ยวกับการแสดงให้คู่ของคุณเห็นว่า พวกเขามีค่าที่จะพยายาม ซึ่งสามารถกระตุ้นความรู้สึกทางเพศสำหรับทั้งสองฝ่ายได้อย่างมาก อันดับ หก สิ่งนี้ทำให้ผมแปลกใจเล็กน้อย แต่มันคือการส่งหรือรับภาพเปลือย หรือภาพกึ่งเปลือย ตอนนี้สิ่งนี้ทำให้ผมกังวล เพราะในยุคของเทคโนโลยีสมัยใหม่ คุณต้องปลอดภัยมากกับคนที่คุณส่งภาพเปลือย หรือภาพกึ่งเปลือยไป เพราะคุณไม่รู้เลยว่าพวกมันอาจจะไปอยู่ที่ไหนได้ แต่ความจริงก็คือว่าผู้คนกำลังทำมัน ดังนั้นผู้ชาย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เคยส่งหรือรับภาพเปลือย หรือภาพกึ่งเปลือย ผมสันนิษฐานว่านี่คือการยินยอม และไม่ใช่ภาพที่ไม่พึงประสงค์จากมุมมองด้านความปลอดภัย ผมแนะนำคนไข้ของผมเสมอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับการปฏิบัตินี้ พิจารณาผลกระทบระยะยาว ความสัมพันธ์สิ้นสุดลง โทรศัพท์ถูกแฮ็ก และภาพดิจิทัลสามารถกลับมาปรากฏอีกครั้งโดยไม่คาดคิด หากคุณเลือกที่จะมีส่วนร่วมในพฤติกรรมนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นกับคนที่คุณไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ พิจารณาไม่รวมใบหน้า หรือคุณลักษณะที่สามารถระบุตัวตนได้ และเข้าใจว่าเมื่อคุณส่งบางสิ่งไป คุณจะสูญเสียการควบคุมมันตลอดไป ให้ผมเล่าประสบการณ์จริงนะครับ ปีที่แล้วมีลูกค้าของผมคนหนึ่ง อายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี เป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ มาหาผมเพราะเครียดมาก กลัวว่าภาพส่วนตัวของเขากับคนรักจะรั่วไหล หลังจากที่พวกเขาเลิกกัน นั่นเป็นสถานการณ์ที่เจ็บปวดมากสำหรับเขา และเรียนรู้ได้ว่าเมื่อส่งภาพออกไปแล้ว เราไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปจริงๆ อันดับ เจ็ด การอ่านเรื่องราวอีโรติก ดังนั้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายงานว่าพวกเขาเคยอ่านเรื่องราวอีโรติกในบางช่วง และในความเป็นจริง ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมักจะชอบอ่านเรื่องราวอีโรติกมากกว่าที่พวกเขาชอบดูวิดีโอที่มีเนื้อหาทางเพศ สิ่งนี้สมเหตุสมผลจากมุมมองทางจิตวิทยา การกระตุ้นของผู้หญิงมักจะเป็นเรื่องของจิตใจและอารมณ์มากกว่าภาพ ดังนั้นมันอาจเป็นความคิดที่ดี หากคุณมีคู่ที่เป็นผู้หญิงที่จะพิจารณาแบ่งปันวรรณกรรมอีโรติก ที่อาจกระตุ้นความสนใจและความตื่นเต้นของเธอ บางทีคุณอาจอ่านมันด้วยกัน และพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบ หรือไม่ชอบเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ นี่อาจเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเปิดการสื่อสารเกี่ยวกับความปรารถนา และจินตนาการในแบบที่ไม่คุกคาม อันดับ แปด ก็ทำให้ผมแปลกใจเช่นกัน เซ็กส์ในที่สาธารณะประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเคยมีเซ็กส์ในสถานที่สาธารณะอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ผมรู้จากการพูดคุยกับคนไข้หลายคน โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเมือง มักจะมีความเป็นส่วนตัวที่จำกัดสำหรับความใกล้ชิด หากคุณอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ กับสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมห้อง การหาพื้นที่ส่วนตัวอาจเป็นเรื่องท้าทาย เห็นได้ชัดว่ายังมีความตื่นเต้นทางจิตวิทยาของการมีเซ็กส์ในที่สาธารณะ และความตื่นเต้นของการอาจถูกจับได้ อย่างไรก็ตาม จากมุมมองทางกฎหมาย ผมต้องกล่าวว่ากิจกรรมทางเพศในที่สาธารณะ เป็นสิ่งผิดกฎหมายในสถานที่ส่วนใหญ่ และอาจส่งผลให้มีผลทางกฎหมายที่ร้ายแรง รวมถึงการลงทะเบียนผู้กระทำความผิดทางเพศในบางกรณี ความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนที่นี่จำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ อันดับ เก้า และนี่คืออันดับที่จะทำให้หลายคนแปลกใจ นั่นคือเซ็กส์ทางทวารหนัก มีผู้ชาย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายงานว่าเคยมีเซ็กส์ทางทวารหนัก จากมุมมองทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะ เซ็กส์ทางทวารหนักสามารถสร้างความสุขได้มาก เพราะมีปลายประสาทจำนวนมากรอบๆ บริเวณทวารหนัก สำหรับผู้ชาย ต่อมลูกหมาก สามารถถูกกระตุ้นผ่านการสัมผัสทางทวารหนัก ซึ่งผู้ชายหลายคนพบว่ามีความสุขอย่างมาก สำหรับผู้หญิง บริเวณทวารหนักอยู่ใกล้กับคลิตอริส และโครงสร้างที่ไวต่อการสัมผัสอื่น ๆ อย่างไรก็ตาม เซ็กส์ทางทวารหนักต้องการการเตรียมตัว และมาตรการป้องกันพิเศษ การหล่อลื่นที่เหมาะสมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะทวารหนักไม่ได้หล่อลื่นตัวเองเหมือนช่องคลอด การไปอย่างช้าๆ ใช้สารหล่อลื่นคุณภาพสูงจำนวนมาก และทำให้แน่ใจว่าคู่ที่รับผ่อนคลายและสบาย เป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังสำคัญที่จะไม่ไปจากทวารหนักไปยังการสัมผัสทางช่องคลอด โดยไม่ทำความสะอาดอย่างละเอียด เพราะสิ่งนี้สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียร้ายแรงได้ หากคุณสนใจที่จะสำรวจเซ็กส์ทางทวารหนัก ใช้เวลาของคุณ สื่อสารอย่างกว้างขวางกับคู่ของคุณ และจัดลำดับความสำคัญของความสะดวกสบาย และความปลอดภัย เหนือสิ่งอื่นใด ผมต้องพูดตามตรงนะครับ จากประสบการณ์ของผมในการดูแลผู้ป่วยชายไทย หลายคนอาจจะสงสัยหรือกลัวที่จะถามเรื่องนี้ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นกิจกรรมที่ถ้าทำอย่างระมัดระวัง และถูกวิธีก็ไม่มีอันตราย สิ่งสำคัญคือต้องมีการสื่อสารกันดีๆ และอย่าเพิ่งรีบร้อน ใช้สารหล่อลื่นเยอะๆ และถ้ารู้สึกเจ็บก็ต้องหยุดทันที อย่าฝืน อันดับ สิบ การตบก้น ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้คนได้ลองตบหรือถูกตบก้นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เป็นส่วนหนึ่งของเซ็กส์ เมื่อคุณดูที่การวิจัยทางระบบประสาท ความเจ็บปวดและความสุขจริง ๆ ส่งสัญญาณที่คล้ายกันไปยังสมอง โดยเฉพาะไปยังพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นทางเพศ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนสามารถพบว่าความเจ็บปวดเล็กน้อย มีความสุขในระหว่างกิจกรรมทางเพศ เอนดอร์ฟิน ที่ปล่อยออกมาในระหว่างความเจ็บปวดเล็กน้อย สามารถเพิ่มความสุขทางเพศ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการปฏิบัติ เช่น บี ดี เอส เอ็ม จึงกลายเป็นกระแสหลักมากขึ้น อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังจะสำรวจสิ่งนี้ การสื่อสารและความยินยอมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง คุณไม่ควรตบใครโดยไม่มีการพูดคุย และข้อตกลงที่ชัดเจนล่วงหน้า แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ขอให้ถูกตบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคู่ของคุณรู้สึกสบายใจกับกิจกรรมนี้ เริ่มต้นอย่างอ่อนโยน และสร้างคำปลอดภัย หรือสัญญาณเพื่อหยุด หากใครรู้สึกไม่สบาย และผมจะให้โบนัสอันดับ สิบเอ็ด แก่คุณ การเล่นบทบาทและการผูกมัดเบาๆ ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของผู้คนยอมรับว่าเล่นบทบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รายงานว่าลอง หรือถูกมัด และการตีอย่างสนุกสนาน ถูกปฏิบัติโดยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ดังนั้นกิจกรรมเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากกว่าที่คุณอาจคิด หากคุณรู้จัก สิบ คน อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนได้ทดลองกับการเล่นบทบาทหรือการผูกมัดเบาๆ และนั่นเป็นเรื่องปกติและมีสุขภาพดีโดยสิ้นเชิง การเล่นบทบาทสามารถเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการสำรวจจินตนาการอย่างปลอดภัย เพิ่มความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ระยะยาว และก้าวออกจากบุคลิกปกติของคุณในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ ตราบใดที่มันเป็นการยินยอม และทั้งสองฝ่ายกำลังสนุกกับตัวเอง ก็ไม่มีอะไรผิดกับการสำรวจความสนใจเหล่านี้ กุญแจสำคัญกับการเล่นบทบาท หรือการผูกมัดใด ๆ คือการสื่อสารอย่างกว้างขวางล่วงหน้า การสร้างขอบเขตและความปลอดภัย และการตรวจสอบกันและกันในระหว่างและหลังจากประสบการณ์ เอาล่ะ กิจกรรมโบนัส เซ็กส์ สาม คน มีผู้ชาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์และผู้หญิง สิบเปอร์เซ็นต์ยอมรับว่าเคยมีเซ็กส์สามคน และจากนั้นเซ็กส์หมู่ ปาร์ตี้เซ็กส์ และปาร์ตี้ บี ดี เอส เอ็ม ได้รับประสบการณ์จากผู้คนน้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์เหล่านี้เป็นกิจกรรมเฉพาะทางมากขึ้นอย่างแน่นอน ที่ต้องการระดับการสื่อสาร ความไว้วางใจ และความมั่นใจทางเพศที่สูงมากสำหรับผู้ที่พิจารณากิจกรรมกลุ่ม เป็นสิ่งสำคัญที่จะพูดคุยเกี่ยวกับขอบเขตอย่างกว้างขวางล่วงหน้า ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องได้รับการทดสอบสำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และสร้างกฎที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ยอมรับได้และไม่ยอมรับได้ สถานการณ์เหล่านี้สามารถซับซ้อนทางอารมณ์ และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่คาดคิด นักวิจัยยังพบอีกว่ามีบางกิจกรรมที่หลายคนพบว่าน่าสนใจซึ่งเกี่ยวข้องกับความรัก แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นการกระทำทางเพศเอง ดังนั้นพฤติกรรมที่โรแมนติกและแสดงความรักอย่างการกอดและจูบ มีความดึงดูดสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง สิ่งนี้เสริมว่าความใกล้ชิดไม่ได้เป็นเพียงเกี่ยวกับการกระทำทางเพศ มันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ ความรัก และความผูกพันทางอารมณ์ ผู้ชายมีแนวโน้มทาง statistics มากกว่าที่จะพบว่าเซ็กส์ทางทวารหนัก เซ็กส์หมู่ และการดูวิดีโอที่ชัดเจน มีความดึงดูด แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ยังให้คะแนนกิจกรรมเหล่านี้ว่าไม่ค่อยน่าดึงดูดนัก สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ว่าผู้ชายอาจเปิดกว้างมากขึ้นต่อกิจกรรมบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขากำลังมองหามันอย่างต่อเนื่อง ผู้หญิงมีแนวโน้มมากกว่าที่จะพบว่าการดูหนังโรแมนติก การนวดคู่ และการใช้เครื่องสั่น มีความดึงดูด ไม่มีอะไรเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆ จากมุมมองทางคลินิก แต่มันเน้นย้ำถึงวิธีที่แตกต่างกัน ที่ผู้ชายและผู้หญิงมักจะเข้าหาความรักและความใกล้ชิด สรุปง่ายๆนะครับ ผู้คนสนใจกิจกรรมทางเพศที่หลากหลาย และไม่มีวิธีปกติวิธีเดียวในการแสดงออกถึงความรักของคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าคุณจะเลือกสำรวจอะไร มันต้องเป็นการยินยอม ปลอดภัย และเพิ่มพูนมากกว่าลดทอนจากความสัมพันธ์ และความเป็นอยู่ที่ดีส่วนบุคคลของคุณ ผมหวังว่าคุณจะพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเพื่อให้รู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวในความสนใจของคุณ หรือเพื่อค้นพบว่ามีหลายวิธีในการสำรวจความใกล้ชิดกับคู่ของคุณ แน่นอน กิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้ต้องมีรากฐานของการสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์กับคู่ของคุณ คุณไม่สามารถลองบางสิ่งใหม่ๆ โดยไม่พูดคุยกันอย่างละเอียดกับคู่ของคุณก่อน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาสบายใจกับมันอย่างสมบูรณ์ ว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัย และทุกอย่างเป็นการยินยอมอย่างสมบูรณ์ กิจกรรมทางเพศที่เป็นเซอร์ไพรส์ไม่เหมาะสมเลย และสามารถทำลายความไว้วางใจและความสัมพันธ์ได้ จากมุมมองทางการแพทย์ ผมแนะนำคนไข้ของผมเสมอ ให้เข้าหาความรักด้วยความอยากรู้ ความเคารพ และความอดทน การสำรวจทางเพศควรเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความพึงพอใจ ส่วนบุคคลของคุณไม่ใช่สร้างแรงกดดัน หรือความวิตกกังวล หากคุณมีความยากลำบากในการสื่อสารทางเพศ ปัญหาการแสดง หรือความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับผู้ให้บริการด้านสุขภาพ ความกังวลทางเพศหลายอย่างมีแก้ไขทางการแพทย์ และไม่มีความอับอายในการขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ เพื่อปรับปรุงสุขภาพทางเพศ และความพึงพอใจของคุณ จำไว้นะครับว่าสุขภาพทางเพศที่ดี เป็นส่วนประกอบสำคัญของสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม ดูแลสุขภาพทางเพศของคุณ เหมือนกับที่คุณจะดูแลด้านอื่น ๆ ของสุขภาพของคุณ ด้วยความใส่ใจ การดูแล และคำแนะนำจากมืออาชีพเมื่อจำเป็น และก่อนที่เราจะจบ ให้ผมมีเคล็ดลับสุดท้ายสำหรับผู้ชายที่กำลังดูอยู่ หากคุณต้องการปรับปรุงการแข็งตัวของคุณตามธรรมชาติ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และสนับสนุนความแข็งแกร่งทางเพศ ผมแนะนำอย่างยิ่งให้ลองใช้อาหารเสริมสารสกัดจากแตงโมคุณภาพสูง ที่อุดมไปด้วย แอล-ซิทรูลีน การศึกษาทางคลินิกแสดงให้เห็นว่า แอล-ซิทรูลีน สามารถเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ซึ่งผ่อนคลายหลอดเลือด ปรับปรุงการไหลเวียน และช่วยให้คุณบรรลุและรักษาการแข็งตัวที่แข็งแรงขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถมาพูดคุยกับผมได้ที่คลินิกเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลสุขภาพที่มีประโยชน์ต่อไป สวัสดีครับ